เดี๋ยวเขาเพิ่งเชียร์ว่ามันนั่นห่อไหมสดๆจากต้น
โอ้คืองามแต่เนี่ย ป้าดน้ำแม่คืองามมันได้เย็นแต่ดอกคูณแม่ ค่ะค่ะ
ไปหาต้นหมา
หดได้เด้อจะหดโทรศัพท์เด้อ หดได้หดได้ หดได้จะหดโทรศัพท์โอเค เอาหดหดอยากหดหดเลย ขอบคุณค่ะ วู้ฮู้
แม่แม่แม่ลงมาหน่อยแม่
โอเค
ลองด้วยแม่เอาสาดใส่โทรศัพท์แม่ดิ
ขอบคุณค่ะ จ้าโอ้อีหลีเด้โอ้ตายตายตายลบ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 ก่อนลบก่อน ลบลบลบโอ้ วู้ฮู้
โอ้โหไปเลย โอ้โห
สวัสดีค่ะ คือมามาหดฝรั่ง โอ้ยตั้งด้านอย่างดีฝรั่งอย่างไก่คือว่าหดมา
ค่ะ
มาแม่
ไปเราแม่ออกได้เขามาหมดแล้ว
บอกคือว่าหดฝรั่งสนุก
โอ้
<laughs> เดี๋ยวกลับมายังหดเนาะ
จ้า
<laughs> กลับแล้วเหรอ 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 ไม่ได้
ซาเท
เอาแม่เสียดายจัง
มาช้าจังเลยทำไมมาช้าจัง
สวัสดีลูก เสียดายจัง You come too late คนนี้
โอ้
come too late <laughs> เออไม่เป็นไรไปพลละไปไปรวม
ช้ามาก
เหรอ วันนึกว่าเขาจะออกมาอีก ไม่เหรอ
บอเขาก็สิเฮ็ดพิธีพิเธอ
พิธีแล้วก็เสียโอเสียดาย
เออ เขาก็สิทำพิธีไปหยังคือบ่
เหรอ
ที่แรกว่าสิไปเฮ็ดอยู่วัด
แกนอนอยู่ เออว่าอย่างนั้นแหละ
ตอนแรกว่าสิไปเริ่มต้นอยู่วัดให้เอาต้น
เราเรานึกว่าจะออกมาจากนี้แล้วไปวัดถึงเนี้ย
เออมานี่
อ่าเสียดายเสียดาย
ลบกัน มาทันแล้วป้า
เสียดายเสียดาย เดี๋ยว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 บอกแกแป๊บนึงแกแกแกไม่รู้เดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ย นะเนี่ยมาเต้นเฮียละเอียดละเอียด next door พี่สาวละเอียดละ
Yes.
เอ่อแม่แม่เอ็ด daughter
My daughter.
จ้าจ้า
Oh,
เออละเอียด next door ดิ her husband is is her husband
husband. Okay.
นี่นี่อยู่บ้านอยู่ติดกันเนี่ย บ้านอยู่ติดกันเนี่ยเอ
เออ next door
Just now we have
อ จ้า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 
the they are packing our new bathroom.
จ้า
So all the walls off, toilet off, basin off.
โอเคโอเค รู้จักอย่างเดียวก็โอเค
ไปเก็บมาจากไหนเนี่ย
จ้า
ทำไมได้งามๆจังเลย
จ้า เออ
อ๋อนั่นโรงเรียนนะ
โอเคโอเค
ดอกคูณสีเหลือง
โอ้ thank you thank you
โอ้ย แห่มาด้วยกันเหรอเมื่อกี้แห่มาคนโอ้ยเสียดาย
เออเฮมาน้ำเพลินน้ำกันก็เลยไป
แกนอนเพิ่งตื่นนะดิไม่ทันเลย
เออโอ้ เลย
ไม่เป็นไรจะไปร่วม
บ่เป็นหยังไปนั่นรถไปข้าวก็เล่าไปนั่น
เออไปร่วม จ้าจ้า
เอาแข็งแรงดีเนาะ
ไป จ้า <laughs> คุณผู้ชมคะ บรรยากาศวันสงกรานต์ค่ะ ทุกคนก็ไปโรงเรียนนะคะมีโรงเรียนมีผ้าป่านะคะ ทุกคนก็เดินสวนกันไปสวนกันมาจริงๆแล้วอ่ะขบวนเขาแห่แล้วเขาแห่มาจากบ้านผู้ใหญ่บ้านเนาะมาเข้า
ยังว่าแล้วว่าท่านไปแน่
มาเข้าโรงเรียนแล้ว แต่ว่าพิธียังจัดอยู่ก็คือประกาศนู่นนี่นั่นเนาะพระก็มาสวดอยู่เนาะโอเคกำลังจะเข้าไปในวัด วัดโอ้ไม่ใช่โรงเรียนค่ะโรงเรียนบ้านหนองหิน
เฝ้าก็ได้กี่เดียวเนาะ
ค่ะ
ไปหยังกับเฝ้าก็เลย
เป็นผู้ใดเนี่ย
เดียว
ไอ้ซอยบ่
เออ
เป็นบ่
ว้า
โอ้ ยตายแล
เจ้าค่ะ
้ ว
มาท่านเพิ่น
ได้เลยค่ะ
มาท่านอยู่โรงเรียนเออ
มาเลยค่ะพี่สวัสดีค่ะ
มาท่านอยู่โรงเรียนนี่แหละ
ว้าพี่เอ้ยฉันสวยแท้
พี่อุ้ ยไม่เจอตั้งนาน
เออฉันสวยแต่ข้างบน
สบายดีป่ะเย้
สบายดี
ใจปูมาบ่
มาอยู่คน
โอ้อยู่พุ่นเหรอทางไหน
หากันมันจะ
บ่ เหรอทำงานอยู่ที่เดิมทำไมหุ่นดีจังเลยอ่ะ
มันก็ แมน โอ้ยสวย
ทำยังไงถึงสวยขนาดเนี้ย เนาะ
แต่ของลูกสวยนะ
ไม่ไม่ไม่กินเยอะ
มันมันทองเนี่ย
เออนั่น <laughs> บอกเลยเขาไม่ใช่อาหารไม่ใช่ไขมัน
เออต้องสวยคนเดียวว่าเหมือนกันก็ได้ไม่ใช่คน
เหรอ ไม่ไม่ไม่พี่สวยที่หุ่นดี
ขอบคุณค่ะคุณชม
แล้วไอ้มายังไงมากี่คน
ซาเล้งไหมซาเล้งไหมซาเล้ง
ยัง
ไม่ไม่ขอบคุณค่ะจะวันไหน
อีกสองสามมือกับสามมือ
สองสามวันมากี่คนสองคน
พี่น้องก็พี่น้องมาหลายคน
เหรอ โรงงานเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมจ้า
โอ้ยทำทำตอนนี้ทำอะไรบ้างโรงงานนั่นน่ะเขาผลิต
ทำแต่ขนมอย่างเดียวกัน
อร่อยมากเลยลูกค้าประจำรู้ไหมเนี่ยชอบมากเลยขนมเซี่ยงไฮ้
เหรอ
อยู่ที่ท่าข้ามเนาะ
แรง
ตั้งแต่นู่นสมัยก่อนนั่นก็อยู่ที่ทำงานอยู่ใกล้กันเนาะ
แรงเหรอ
ไม่ใช่ค่ะเพื่อนมาทำเอออะไรให้แฟนนู่น
อ๋อ
ฝรั่งคนนู้นอ่ะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
ค่ะ ค่ะโอ้ดีใจมากเลยพี่ยังไงก็ขอให้ โชคดีปีใหม่นะ
อ่าเออเป็นไงช่วยกัน
เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ
ค่ะ
ดูแลสุขภาพ
อ่าช่วยกันช่วยกัน
ให้สวยๆเหมือนเดิมนี้ตลอดนะ
ช่วยกันช่วยกัน
อุ้ยผมสวยเหมือนฝรั่งเลยนะ
เดี๋ยวขอเรื่องสวย
ตอนนู้นทำงานอยู่ ทำงานอยู่ตรงนี้ แถวไอ้ดาวคะนองเนาะเขาก็ทำอยู่ข้างข้าง โรงงาน
เซี่ยงไฮ้ขนมบางกรอบชอบจริง
แต่ขนมปังใช่ไหมเออของเขาทำดีเขาแบบได้คุณภาพนะ
ๆ
นี่โรงเรียนนะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวพอไปโรงเรียน